นะครับงานทะเลนะครับงานทรอลลิ่งเนี่ยไปหย่อน นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ค่อยได้มีมานะ Sealine รุ่นนี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับนะเป็น Sealine Daiwa Sealine ST สี่สิบ นะของ Daiwa นะครับนะตัวตัวเรียงสายเขาจะเป็นแบบคล้ายๆตัวหนอนนะครับนะรุ่นนี้นะครับ นะครับ นะเรียงสายคล้ายๆตัวหนอน นะครับสภาพถือว่าสภาพยังสวยนะสไตล์ งานทะเลนะครับนะนานาที่ชอบสะสมพวกรุ่น Sealine นะครับนะตัวนี้ นะครับเอาไปเก็บไปสะสมหรือไปใช้งานก็ดีนะครับขนาดก็น่าประมาณ สอง โอ สาม โอ ได้นะ สอง โอ ก็กว่านะ สอง โอ กว่า สาม โอ ได้นะครับ นะครับ สวยนะตัวนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ นะครับ ฝาก็จะเป็นแบบพวกฝา ยังไงฝาพวกกาไฟสีแบบออก ออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเลือดหมูน้ำตาลแดงนะ นะครับเนี่ย นะครับ เป็นฝา สีแบบนี้นะ เพจสติกเกอร์สีอ่าสีเขียวนะครับ นะครับสกรูต่างๆนะครับตุ้มปรับหน่วงมีคลิกเสียงนะครับมีคลิกเสียงนะครับนี่ นะครับ ถือว่ายังสวยนะ Japan ด้วยนะ Japan เนี่ยตรงนี้ Japan ปั๊มไว้ Japan ตรงนี้นะ กับ ST สี่สิบ นะครับขา stainless steel นะครับ stainless steel นี่ นะครับ เสาต่างๆปัดขัดให้เรียบร้อยนะครับนะยังเงาเงาสวยๆอยู่ นะครับ นะครับเนี่ยตัวเรียงสายจะเป็นแบบนี้แบบตัวหนอนนะครับ เวลาปั่นขับนะ จะเป็นตัวหนอนเรียงสายนะครับ สไตล์พวก รอกคลาสสิกรุ่นเก่าละนะนะครับ เสาต่างๆนะครับ ฝา ฝาข้างนะครับ star นะครับ star สวยๆนะครับแขน นะครับฝาปิดแขนนะครับ Daiwa ป้าย Daiwa นะครับ knob นะครับ knob นะน้ำมงน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับนะลื่นนะครับลื่นดี นะครับนะผมดูแลให้นะครับนะตุ่มนะครับมีร่องรอยบ้างนะตุ่มนะ นิดหน่อยนะครับ <coughs> spool ลูก spool โลหะนะครับ spool โลหะได้ดำมานะครับนะ ได้ดำนะครับ spool โลหะนะครับหมุนลื่นนะครับหยอดน้ำมงน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับนะ หมุนติ้วเลยนะครับนี่ นะครับ เซตศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูก spool นะครับ นะครับ ลูก spool ครับไร้ดำมานะครับ โลหะไร้ดำมาลูก spool ยังสวยๆอยู่เลยนะนะครับ นะครับลูก spool นะครับ นะครับแกนหลอดนะครับ ปัดขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ นะครับนะ อ่ะมาดูการใช้งานนะครับนะหมุนเลื่อนๆ นะครับสังเกตตัวตัวเกียร์สายก็จะหมุนแต๊ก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 ตามเรียงตามนะกลไกแบบ ตัวหนอนเรียงสายนะครับ นะครับเอาเนี่ยผมกด free spool ไว้นะ นะครับหมุนลื่นปกตินะครับนะ นะใส่คลิกเสียงเข้าไปนะครับ คลิกเสียงดังดีนะครับ spool ลื่นๆติ้วเลยนะ นะครับหยอดน้ำมงน้ำมันให้ลื่นปื๊ดเลยนะ ปรับหน่วงปรับคอนได้นะนะตัวนี้นะครับปรับหน่วงปรับคอนให้ได้ นะครับปรับคอนอีกก็ได้ปรับแน่นอีกนะ นี่ลื่นๆเลยนะครับ ระบบเบรกนะครับคลายเบรกสุดนะครับโอเคนะครับผ้าเบรกไม่จับตัว นะครับ อัดเบรกเข้าไปนะครับ อัดอีกนะครับ เข้าไปอีกแน่น แน่นเลยนะโอเคนะครับคลายเบรกพอตึงมือ Sealine นะครับ เอส ที สี่สิบ นะสวยนะครับเหมาะเก็บเหมาะไปสะสมหรือไปใช้งานก็ดี นะครับ นะครับ แต่ว่านะครับ นะครับเป็นหมุนขวานะครับเป็นรอกขวานะครับ Made in Japan นะครับ